โรงเรียนกาวิละวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ได้รับป้ายโรงเรียนสีเขียวจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพราะเป็นโรงเรียนต้นแบบด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ที่สามารถลดการใช้พลังงานในโรงเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม และสามารถนำไปขยายผลสู่ชุมชนได้ค่ะ
ก่อนอื่นก็ในนามของเรียนนะครับอขอขอบพระคุณที่ได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับโรงเรียน ให้ความรู้กับนักเรียนในการที่มองเห็นคุณค่าของพลังงาน โดยยึดแนวทางพระราชทานไว้ก็คือการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา เข้าใจก็คือนักเรียนต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่าของพลังงาน การเข้าถึงก็คือเราจะต้องเข้าถึงข้อมูลแหล่งเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาก็คือเราก็มีการขับเคลื่อนกิจกรรม พัฒนาจากห้องเรียนไปสู่โรงเรียน จากโรงเรียนไปสู่บ้านก็จะเป็นครอบครัวสีเขียว
ห่วงใยสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย